ทำไมตัวละคร Power จาก Chainsaw Man ถึงขนาดนี้ ในมังงะเรื่อง Chainsaw Man คงไม่มีใครไม่รู้จักตัวละครตัวนี้ และนี่คือ Power หรือปีศาจเลือดจาก Chainsaw Man นั่นเอง Power เป็นหนึ่งในคู่หูของเดนจิที่ต้องมาจับคู่ทำภารกิจ แต่ด้วยลักษณะนิสัยที่สุดโต่งปลิ้นปล้อน เห็นแก่ตัว ชอบโกหก สกปรก และนิสัยสุดน่ารังเกียจอีกหลาย ๆ อย่าง นับเป็นตัวละครที่เห็นที่ไรก็ฮาทุกที แต่ถ้าหากต้องให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ขอผ่านเลย แต่สาเหตุที่ตัวละคร Power มีลักษณะนิสัยแบบนี้ก็มีสาเหตุอยู่ ซึ่งในบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะปี สองพันยี่สิบ เขาเคยได้พูดเอาไว้ว่า บุคลิกของตัว Power ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครทั้งสองตัว ได้แก่ Walter Sobchak จากหนังเรื่อง The Big Lebowski และตัวละครอย่าง Eric Cartman จาก South Park ซึ่งถ้าใครรู้จักตัวละครเหล่านี้แล้วก็
Mom, everyone knows that everything but Apple is stupid!
Here, look at this one. Toshiba Handybook.
Mom, do not screw me over again! If I take that thing to school, everyone's gonna think I'm a poverty-stricken
The Toshiba Handybook, or you can have nothing at all.
Oh, I've got a better idea. Why don't you go and buy some c if you're gonna f me, Mom?
ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไมตัวละครอย่าง Power ถึงได้มีนิสัยที่ <laughs> แบบนี้ แต่ Power ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมที่ทำให้ Chainsaw Man กลายเป็น Chainsaw Man ได้ในทุกวันนี้ ก็ต้องขอบคุณเธอจริงๆ